ตรงนี้เป็นสะพานไม้ที่อยู่ประมาณโรงแรม Riverview นะครับ ข้ามไปอีกฝั่ง เชื่อไหมว่าสร้างวันเดียว สร้างวันเดียวคือเร็วมากอะสร้างช่วงประมาณเที่ยง เขาทำเร็วมากเลย แต่ยังไม่มีที่กั้นด้านข้างนะครับ คือสุดยอดมากเลย แต่ว่าก็ <laughs> งองแงกงองแงกอยู่นะ <laughs> You first.
Thank you, thank you.
โอ้โอ <laughs> ตอกตะปูหรือยังเนี่ย ตอกแล้ว อยู่ตอนกลางคืนนะครับ นี่มีร้านอาหารริมน้ำนะครับ